สวัสดีฮะ
มีเสียงยังสิ
อันบ่สบายพี่น้อง ทำงานหนักจนเกินไป งานเยอะ อันมื้อละสามงานสี่งาน ก็เลยมาแวะคลินิก กำลังให้โกกีไปจองคิวให้อยู่พี่น้อง วันนี้จะไปงานรับเชิญเวทีแพรวพราวแสงทองนะครับ งานเก่าที่รับไว้ ก็ต้องไปคือเก่าพี่น้อง งานเก่าที่รับไว้ก็ไปคือเก่าแล้วว่า ตอนเนี้ยเสียงมันบ่ไหวแล้วครับ มันเจ็บคิงก็เลยมาแวะหาคุณหมอ มาที่นี่ก็สิเดินทางไปนิคมคำสร้อยนะครับ ส่วนเด็กๆโตเกียวมิวสิกก็นอนอยู่ค่ายอะล่ะพี่น้อง ซีแกมลีโอก็บ่กลับบ้าน ล่าสุดซีแกมกับลีโอก็สิอยู่ออฟฟิศเลย ก็ชั้น 3 เลย บ่กลับบ้านแล้ว สินอนอยู่หั่นพะนะพี่น้อง คืนนี้ก็เอาน้องก้อง สาน้องก้องอันวายุ ไปร้องซอยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ บอสบิ๊ก เอฟซี เอฟซี
เอฟซี สวัสดีครับ เอฟซีครับ
ขอถ่ายรูปคนนี้ อันนี้ถ่ายคือกันยี่ดอก ขอถ่าย
เป็นไข้เหรอคะ หน้าแดงสุด หน้าแดงใจบาย
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เอฟซีเยอะมาก
เพิ่นนั่น เพิ่นแล่นงานหลายๆ มื้อละสามสี่งาน ประมาณครึ่งเดือนอะ เดือนเนี้ย เกือบเดือนที่วิ่งงานมาอย่างเงี้ย หลังจากที่ไปเที่ยวจากมาลดีฟมาจนถึงวันนี้ วันนี้ตื่นขึ้นมาก็เลยว่าเจ็บคอแล้วก็ไอ แบบว่าเหมือนหวัดขึ้นจมูกอะไรอย่างเงี้ย มีน้ำมูกด้วย พักผ่อนหน่อย เฮ็ดงานหลายโพดนะคะพี่น้อง มันเรื่อง
เดี๋ยวออกมายังอีไทยอีกเนาะ
แม่น เขาจะอะไรอีก เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะได้รับการแบบว่าฉีดยา แล้วก็เอายาไปกินอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
มาซื้อก๋วยจั๊บญวนให้ตาให้ยายก็เลยเห็น ก็เลยโฉบมาก
ขอบคุณครับผม คือในกล่องบอ
คือค่ะ ไปแล้วลูก สุดยอด
ครับ ออกมาแล้วครับ
ฉีดยาแล้ว เจ็บดากปะดิ
เจ็บดาก
คุณหมอผู้หญิงเขาฉีดก็ได้เห็นดากไปอย่างฟินแลนด์
ก็เลยได้เห็นดาก
โอ้ แต่ว่าก็ได้แต่ยามาอยู่ยาแค่นอนหลับมากินแล้วหลับได้เลยนะ
คุณหมอคือผู้โชคดี
บัดนี้ห้ามป่วยนำกันเด้อ บัดนี้ผู้ใดก็ตามบอกไว้ก่อน
เอฟซีว่า
ไม่ เรามันทำ เรามันไลฟ์สดเนี่ย มันพูด มันใช้ power
มื้ออื่นสามงานด้วยครับ
มีน้ำซื้อกิน ซื้อน้ำกินก็กิน ซ้ายมือนะ เพื่อเปิด
เพราะเราจะวนอยู่ไม่ใช่เหรอ นั่นไง
เออ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันที่งานรับเชิญเวทีแพรวพราวครับ
7,300 นะคะ คนติดตาม
จริงเหรอ
ปลอดภัยเด้อ เมื่อไหร่จะมา
3-4 วันนี่แหละ
3-4 วัน
เขาเป็นครีเอเตอร์แล้วเหรอตอนนี้
ใช่
สร้างให้คนติดตามจีฮอดหมื่นแล้ว
หรอ อ๋อ หรอ
ดาวดวงใหม่
คืนนี้เขาร้องเพลงให้อะ
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนลูกชายโชว์ก่อน
ดาววงใหม่แห่งดาวดวงใหม่แห่งวงการบันเทิง
ก่อนลูกชายโชว์ก่อน
แต่ว่ามาจากเมืองนอกมาจากเมืองนอกใช่ไหมนี่ทำไมทำ <laughs> มาจากซาอุหรือมาจากไหน
อินเดีย
อ๋อเหรอ
อินเดีย
มาจากอินเดีย
อินเดียโอเคครับเราเดินทางแล้วจ้า อันนี้ก็ติดโทรศัพท์ที่นี่ผู้สาวติดโทรศัพท์ที่นี่
อุ้ยแล้วไม่เบียดตรงยองเด้อ
บ้า
ขอให้มีโทรศัพท์
ยายนวลฟินแลนด์
ยายนวลฟินแลนด์เหรอ
โปรดติดตามหลาน
ใช่เป็นคุณฟินแลนด์เหรอเดี๋ยวหักเปอร์เซ็นต์นะเนี่ยหักเปอร์เซ็นต์นะได้เงินหรือ
โปรดติดตาม
หักเปอร์เซ็นต์นะคะคุณยาย
ยัง
ตุ๊กตาเฮ็ดให้
อ๋อเหรอโอเคครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้าเดินทางปลอดภัยเด้อ
เดินทางปลอดภัย